สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 21 มิถุนายน คุณได้ราชินีถือดาบ ส่วนเขาได้ The Moon นะคะ วันนี้ก็จะมีการตัดสินใจนะคะ เรื่องสำคัญแล้วก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วย มีความชัดเจนนะ แฟนได้ The Moon วันนี้ไพ่แฟนไม่ดีนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ มีพลังงาน Red Flag แล้วก็ Let Go ถ้ามันเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ควรจะปล่อยผ่านนะ ควรที่จะพูดคุยกันนะคะ จะได้ปรับความเข้าใจกัน Let go ก็หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ปล่อยวาง อะไรแก้ไขได้ก็แก้ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ต้องปล่อยวางนะคะ คนโสดสนิทนะ พลังงาน The Moon ขึ้นมาสำหรับคนที่เข้ามาวันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเมย์ยังไม่แนะนำให้คุณไปมี commitment กับใครนะคะ ให้เวลาก่อนละกัน รอพลังงานดีกว่านี้นะคะ